ทำไมผู้หญิงไม่ค่อยชอบผู้ชายดีๆอะครับแต่ส่วนใหญ่จะชอบผู้ชายแบบแบดแบดอะครับ
มาอีกแล้ว โอเคโอเค ถามว่าผู้หญิงทำไมไม่ชอบผู้ชายดีๆผู้หญิงก็ถามกลับว่ายังไง ผู้ชายทำไมไม่ชอบผู้หญิงดีๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำว่าดีๆคืออะไร คำว่าไม่ดีคืออะไร คำว่าไม่ดีก็คือไม่ถูกใจใช่ไหมครับ มันแปลว่าอย่างนั้นใช่ไหม หรือไม่ดีเป็นยังไง ถ้าผู้หญิง มีเสน่ห์ มีแฟนหลายคน เป็นผู้หญิงดีหรือไม่ดี
No.
ทำไมอ่ะ เขามีเสน่ห์อ่ะถ้าเธอบอกไม่ดีแปลว่าเธออิจฉาเขาสิ ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขามีเสน่ห์เขาจะมีผู้ชายมาหาเขาหลายคนไหมครับ เพราะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนั้นว่าเขาจะบริหารเสน่ห์อย่างไรให้ดูน่ารักหรือดูน่าเกลียดใช่ไหมครับที่เธอบอกว่าดีหรือไม่ดีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ว่าน่ารักหรือน่า เกลียด
Oh my god.
ไอ้คำว่าน่ารักหรือน่าเกลียดเนี่ยเอาอะไรมาเป็นตัวบรรทัดฐานเอาความรู้สึกใช่ไหมครับเอาอารมณ์เอาคนส่วนใหญ่หรือเอาพวกเราใช่ไหมครับ แปลว่าไอ้เรื่องอารมณ์เนี่ยมันมีพวกกับกู พวกกับตัวเรา ฉะนั้นไอ้ดีหรือไม่ดีอย่างผู้ชายก็ถามว่าทำไมผู้ชายดีๆผู้หญิงถึงไม่ชอบผมตอบให้ลูก เพราะว่ามันน่าเบื่อ ชัดไหม ชัดไหมมันชัดไหมผู้ชายดีๆมันน่าเบื่อตรงไหน มันน่าเบื่อตรงที่มันไม่เล้าใจเลยอ่ะมันมองแล้วหนังสือเห็นจบเลยอ่ะแล้วมาทีไรก็อีแบบนั้นทุกทีอ่ะอยู่ไปอยู่มาเขาก็เบื่อเพราะว่ามนุษย์ไม่ใช่ผู้ชายและผู้หญิงนะชอบอะไรที่ท้าทายใช่ไหมลูก ผมถามนะแล้วโหวตนะทั้งห้องนะถ้าต้องเลือก ระหว่างคนที่เขารักเรา กับคนที่เรารักแต่เขาไม่รักเรา โอเค เรารักเขาเอาต่อ ใครเลือกคนที่เขารักเรายกมือสิครับ แต่เห็นว่ามันเท่าๆกันแหละเชื่อเถอะ มันเท่าๆกัน เราดู scenario นะขออนุญาตอธิบายยาวนิดหน่อยมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขารักเธอ เขาพยายามที่เอาใจดูแลเธอ แต่เธอก็จะไม่ค่อยชอบเขา เพราะมันไม่ท้าทายเนื่องจากยายคนนี้มาตามดูฉันอยู่เรื่อยเอาโน่นมาให้อยู่เรื่อยเรื่อยมันจะเจ้าเข้าเจ้าของฮะแต่ไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งกระเบิดกระบวนไม่ค่อยชอบเธอเลยเธอพยายามกระเสือกกระสนไปพบอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ นี่ก็คือจิตวิทยาของวัยรุ่นนะลูก วัยรุ่นชอบอะไรท้าทายไหม คือผู้หญิงที่เขาชอบคนที่ท้าทายผู้ชายคนที่เป็นคนดีมันไม่ท้าทายก็จบแค่นั้นส่วนผู้หญิงนั้นลำบากกว่าจำไว้นะลูกเพราะผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่เอาใจใช่ไหมจ๊ะ ผู้ชายที่เอาใจมันหวังอะไรอ่ะมันก็หวังเจาะไข่แดงเธอเอ้ยมันเก่ง เจาะเสร็จแล้วมันก็ไปเจาะคนอื่นต่อใช่ไหมครับ แล้วก็ด่าว่ามันไม่ดีที่จริงแล้วตอบว่าตัวเองเลือกผิดใช่ไหมโลกสรุปให้ฟัง เวลาเราจะบอกใครดีหรือไม่ดีเนี่ยเราเอาตัวเราเป็นตัวตั้ง เราเอาพรรคพวกเราเป็นตัวตั้ง ความจริงแล้วดีหรือไม่ดี มันต้องใช้บรรทัดฐานเข้าใจนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราใช้ความรู้สึกเราใช้อารมณ์ถ้าเกิดคนนี้เนี่ย ไม่ชอบเราไม่ค่อยดีอ่ะใช่ไหม อ่ะยกง่ายๆสมมติว่าเธอมีแฟนและแฟนเลิกกับเธอเธอไม่ดีหรือเขาไม่ดี เขาไม่ดี <laughs> เก่งเลยเห็นไหมไม่เคยมีใครบอกว่าตัวเองไม่ดีบ้างไหม เพราะฉะนั้นเรารู้ได้ไงว่าเราดีแต่เราหลงว่าตัวเราดี
Oh no.
เราก็เลยหาคนอื่นไม่ดีใช่ไหมครับ แค่นั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปว่าใครดีหรือไม่ดีแค่ว่าเหมาะสมแล้วไปด้วยกันได้หรือเปล่าสำคัญกว่าไหมครับ โอเคครับแล้วน้องจะหาแฟนได้
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร